สวัสดีครับ ขอรีวิวมีดสักเล่มนะครับ ฝัก PE ครับ มีที่ล็อกเข็มขัดแถมให้นะครับ อย่างดีย้ำหมุดตาไก่เรียบร้อยนะครับ ดูรูปลักษณ์ภายนอกครับ ด้ามก็จะออกลายๆสวยๆครับไม้มงคลครับ ออกลายๆพิสดารหน่อยครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูข้างในครับ มีดแคมป์ครับทรงมาเชเต้นะครับพกเดินป่าติดรถติดลาไปไล่ไปนาไปสวนสบายครับ ดูชัดๆครับ สเปคมีดนะครับยาว 11 นิ้ว นะครับ กว้าง 2 นิ้ว 5 หุน นะครับ สัน 6 มิลครึ่ง น้ำหนักอยู่ที่ 8 ขีด นะครับ ด้ามนะครับไม้มงคล ฝัง หมุดทองเหลือง 2 จุดรูร้อยเชือก 2 จุด แล้วก็โมเสกอีก 1 จุด นะครับ แน่นหนาถาวรมั่นคงแน่นอน นะครับ ยาว 5 นิ้วครึ่งครับด้ามนะครับ น้ำหนักมีดรวม 8 ขีดครับ กำถนัดมือครับด้ามเขาจะ โค้งรับมือดีนะครับ คมตรงครับ สันตรงนะครับ มาดูคมนะครับ ผมเปิดคมเอาไว้ที่ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ S ครับ โค้งครับ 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 S ครับ S ครับ เลี้ยวสั้นๆครับ เลี้ยวสั้นๆครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็พอดีในการใช้งานแล้วนะครับ ถือว่าคมนะครับ ถ้าเทียบกับมีดทั่วไปนะครับ สนใจก็เบอร์เดิมนะครับ โทรกับไลน์เบอร์เดียวกัน 084 264 5977 ครับ 084 264 5977 ครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ ฝักแน่นครับ ไม่มีหลุดไม่มีหลวมไม่มีคอนครับ สบายครับ ครับขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ